อัพเดท รถไฟทางคู่สายใหม่ เส้นทางเด่นชัย เชียงรายเชียงของ คืบหน้า 30% เส้นทางบ้านไผ่นครพนม คืบหน้า 10% สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง JB Railfan นะครับ วันนี้ก็จะมีข่าวอัปเดตโครงการรถไฟทางคู่สายใหม่ทั้ง 2 เส้นทางมาฝากทุกท่านนะครับ โดยเส้นทางแรกเส้นทางเด่นชัยเชียงรายเชียงของ เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว ก็มีความคืบหน้า 29.838% และส่วนเส้นทางบ้านไผ่นครพนมมีความคืบหน้า 9.76% ซึ่งโครงการเส้นทางบ้านไผ่นครพนมก็มีความล่าช้ากว่าแผนเยอะอยู่นะครับ เนื่องจากปัญหาการเวนคืนที่ดิน ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาแอดก็มีโอกาสได้เดินทางไปจังหวัดแพร่นะครับ เลยถ่ายคลิปโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ เส้นทางเด่นชัยเชียงรายเชียงของในจังหวัดแพร่มาฝากทุกท่านนะครับ ซึ่งบริเวณนี้ก็เป็นพื้นที่ที่จะสร้างสถานีรถไฟแพร่นะครับ ส่วนบริเวณนี้จะเป็นส่วนที่ทางรถไฟยกระดับข้ามถนนหมายเลข 101 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของแต่ละโครงการนะครับว่ามีอะไรบ้าง มาเริ่มที่โครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่เส้นทางเด่นชัยเชียงรายเชียงของ โครงการนี้มีระยะทาง 323 กิโลเมตร ผ่าน 4 จังหวัดในภาคเหนือ เริ่มจากสถานีเด่นชัยจังหวัดแพร่ ผ่านจังหวัดลำปาง จังหวัดพะเยา และสิ้นสุดที่สถานีเชียงของจังหวัดเชียงราย โครงการนี้มีการก่อสร้างอุโมงค์จำนวน 4 แห่ง เมื่อก่อสร้างเสร็จก็จะมีอุโมงค์รถไฟที่มีความยาวมากที่สุดในประเทศไทยนะครับ ก็คืออุโมงค์งาวที่มีความยาวอยู่ที่ 6.24 กิโลเมตร วงเงินก่อสร้างทั้งโครงการอยู่ที่ 85,345 ล้านบาท คาดว่าจะแล้วเสร็จในปี 2571 ต่อมารายละเอียดโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่เส้นทางบ้านไผ่นครพนม มีระยะทาง 354.83 กิโลเมตร ผ่าน 6 จังหวัดในภาคอีสาน เริ่มจากสถานีบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น ผ่านจังหวัดมหาสารคาม จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดยโสธร จังหวัดมุกดาหาร และสิ้นสุดที่สถานีสะพานมิตรภาพ 3 จังหวัดนครพนม ใช้วงเงินก่อสร้าง 66,848.33 ล้านบาท คาดว่าจะแล้วเสร็จในปี 2570 นะครับ ครับ และนี่ก็เป็นการอัปเดตโครงการรถไฟทางคู่สายใหม่ทั้ง 2 เส้นทางของไทยนะครับ ก็หวังว่าโครงการจะแล้วเสร็จตามกำหนดนะครับ แล้วทุกท่านมีความคิดเห็นเช่นไรลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง JB Railfan ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับรถไฟฝากด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ